สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ playlist วันนี้นะคะก็จะเป็นการเรียงสับเปลี่ยนและการจัดหมู่ EP ที่ 2 นะคะ โดยในคลิปนี้ก็จะเป็นการทำโจทย์ของหัวข้อหลัก1ต่อ1และหลัก1ต่อ1ทั่วถึงนะคะ โจทย์เขาบอกว่าให้ P1 P2 ไปจนถึง P 325 เป็นรูป 325 เหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า จงหาจำนวนรูปสามเหลี่ยมที่ไม่เท่ากันทุกประการ ที่มีจุด PI PJ และ PK เป็นจุดยอด เมื่อ PI PJ PK เนี่ย น้อยกว่าเท่ากับ 1 แต่ว่ามากกว่าขออภัยนะคะ มากกว่าหรือเท่ากับ 1 แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ 325 นะคะ ค่ะ เราจะเริ่มวิธีทำนะคะ วิธีทำเราจะเริ่มจากการหารูปสามเหลี่ยมทั้งหมดก่อน หาจำนวนรูปสามเหลี่ยมทั้งหมด สามเหลี่ยมทั้งหมด ก็จะได้ เป็น เรามีทั้งหมด 325 เหลี่ยมนะคะ แล้วเราจะสร้างเป็นสามเหลี่ยม จะได้เป็น 325 เลือก 3 นะคะ ซึ่งก็จะเท่ากับ 325 แฟก หารด้วย 3 แฟก คูณกับ 325 ลบ 3 ได้เป็น 322 แฟกนะคะ ก็จะเท่ากับ 325 คูณ 324 คูณ 323 คูณ 322 แฟก หารด้วย 3 คูณ 2 คูณ 1 คูณ 322 แฟก ตัดกัน คำตอบนะคะ คิดออกมาก็จะได้เป็น 5,668,650 รูป แล้วก็ ซึ่งไอ้รูปนี้นะคะ มันเป็นรูป 325 เหลี่ยม เวลาเราสร้างรูปออกมา มันก็จะมีรูปที่ซ้ำกันนะคะ แล้วก็จะ หาจำนวน รูปสามเหลี่ยม ที่ไม่เท่ากันทุกประการ เดี๋ยวนี้ขอขยับมานิดนึง จะได้ เราเอา 325 เลือก 3 นะคะ ไปหารด้วย 325 ก็จะเท่ากับ เมื่อกี้ได้เป็น 5,680,000 ขออภัยค่ะ 5,668,650 หารด้วย 325 ก็จะเท่ากับ 17,422 รูป ได้แล้วค่ะคำตอบข้อนี้นะคะ ที่ว่าให้สร้างรูปสามเหลี่ยมที่ไม่เท่ากันทุกประการ ในข้อนี้ก็จะได้เป็น 17,442 รูปนั่นเองค่ะ